ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราเข้ามาอยู่ใน ARK EP 2 กันแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้มาเดินเล่นแถวๆนี้นะครับก็ได้ ทำการจับเจ้าคอยาวไว้นะครับอันนี้ก็ผมได้เล่นนอกรอบไว้นะครับไม่ได้อ่านให้ดู แล้วก็ได้จับตัวจระเข้ตัวนี้มานะครับ พอดีมันขึ้นมาแบบเดินเพ่นพ่านแถวนี้เลยแบบจัดสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ผมได้เล่นนอกรอบไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปกลับบ้านไปให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ผมก็จับมานะนี่ speed ก็เลเวลตันแล้วก็ผลไม้ก็ฟาร์มมาเยอะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผมไปรีวิวของอยู่บ้านก่อนแล้วกันนะตอนนี้มีอะไรบ้างอยู่บ้านเรา ก็บ้านเราก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรนะ นี่ตัวนี้ผมก็ได้จับมาแล้วตัวนกตัวนี้นี่ ก็ได้ไปฆ่าสัตว์มาแล้วก็เอ้ยฆ่าไดโนเสาร์ดิแล้วก็ได้ drop ปืนมาแล้วก็ตรงโน้นมีอีก ไหนเนาะผมมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ชิปกระโดดมาฝั่งนี้โอเค อ้าวไปไหนแล้ว อ๋อตรงนู้นโอเค แล้วก็เจ้าดีโลก็อยู่เฉยๆก็เดินมานี่เองผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเดินมานี่แล้วก็มีตัวนกที่ผมจับไว้2ตัวนะครับนี่ เป็นตัวนี้นะโอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไรผมว่าผมอยากจับตัวอะไรดีล่ะ ลูกดอกเราก็มีอยู่อาจจะจับมังกรก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ ก่อนที่จะจับมังกรได้เราต้องคาบไอ้นี่ให้ได้ก่อนก็คือที่จับมังกรนั่นเองอาหารของมังกรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่เราขาดอะไรอะโกลเด้นอะไรสักอย่าง ผมเคยฆ่าโดโด้สีทองมัน drop จากตัวนั้นผมว่าจะไปฆ่าตัวนั้นอยู่แล้วก็ผมได้ครับอันนี้มานะครับมันเป็นโต๊ะสำหรับ craft พวกยาสลบนี่ที่เอา ยาสลบมาใส่กับลูกกระสุนได้ครับเป็นอะไรที่ดีเลยแล้วก็อันนี้ก็ พวก craft ของนั่นแหละ เหล็กเราก็ เยอะมากเยอะเลยโอเค โจ๊ะเขาให้ไหนดูซิเหล็กเรามีเท่าไหร่ เอาแล้วผมไปกดอะไรเนี่ยโอเค นี่เหล็กเรามี 2,000 นะทุกคนแล้วก็ของมีประมาณนี้ โอเคก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ตอนนี้เรา <laughs> รองเท้าเราโอเคแล้วก็หมวกโอเครองเท้ากับหมวกเราแตกเราไปเจออะไรสักอย่างนี่แหละ เราโดนตัวนั้นกัดแต่จำไม่ได้แล้วว่าตัวอะไรอันนี้คราฟไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก็พวก ยาเขียวผมคราฟไว้นะครับทุกคนก็ จะเห็นว่าเบอร์รี่ดำกับ เขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อเน่าเยอะใช่ผมไปฟาร์มรอบๆมาก็เยอะพอควรเลยแหละ <laughs> ใช่ โอเคก็คราฟมาก็อยาก craft เร็วอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่า mod มันมีไหมอะ mod สำหรับใช้สำหรับ craft ของเร็วๆในครกนะทุกคน ใส่หมวกกับรองเท้าโอเค นี่แล้วก็พวกตู้เก็บของผมก็มียาเขียวตั้งเยอะเลยเยอะมากเยอะมากโอเค นี่ก็จะเป็นไฟเบอร์แล้วก็แทนอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรข้างในเลย ผมว่าผมไปหาจับตัวอะไรดีกว่า part นี้ ผมต้องการ crossbow อยู่ไหน โอ้ชิบหายแล้ว ต้องได้ค้าใหม่ไหมเนี่ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงโอเคใส่ ตรงช่อง9ได้ไหม ชึบ ลากมา โอเคแล้วก็ลูกธนูเรามี49อันนี้เก็บไว้ ไข่มุก โอเคแล้วก็จะคราฟลูกธนูแล สัก4ลูกแล้วกันนะ ชึบอยู่ด้านล่างโอเค ได้4ลูกอันนี้ค่าสลบ 70,000 เลยนะต่อ1ดอกอ่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบ โห บอกได้เลยว่าโดนทีมีล่วงอ่ะบอกเลย ชึบโอเค ตัวนี้โดโดอันนี้โดโดคิดได้ป่ะผมว่าอาจจะจับมังกรพี่ก็ได้ part นี้โอเคป่ะเราต้องดูของก่อนว่าเราขาดอะไรบ้าง part นี้ เราขาด golden ของนกโดโดสีทองนะทุกคนตอนนี้ก็ หาโดโดสีทองก่อนแล้วกัน โดโดสีทองผมคิดว่ามันน่าจะอยู่แบบ แถวริมชายหาดพวกนี้ครับเพราะผมเห็นบ่อยแถวๆนี้แหละ ใครจะไปรู้อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ชึบชึบชึบ ตรงนี้เป็นน้ำตกเนาะโอเค speed ตัวนี้ก็ผมก็ได้จัดมาประมาณ800เร็วมากโอเคเร็วได้ใจมากโอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรโอเค ปุ๊บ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 โอ้ชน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  ผมไม่รู้นะว่าโดโด้พวกนี้มันจะเกิดอยู่ไหนบ้าง ก็บินบินดูแล้วกันแถวนี้อาจมีก็ได้ ตรงนี้มีคอยาวหนึ่งตัวโอเค โดโด้สีทองอยู่ไหนเนาะปกติผมก็เห็นอยู่แถวนี้แหละนะครับทุกคน ก็มันจะเกิดอยู่แถวๆนี้แหละ ปุ๊บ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 บิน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 หา มี airdrop ตรงนี้ด้วย ลงไปเก็บสักหน่อยแล้วกัน โอเคมีอะไรบ้างในนี้ เอาผมขอแค่ยาเขียวแล้วกันเนาะโอเค ไป ชึบ เพราะว่าเราตอนนี้เราต้องการยาเขียวมาทำลูกดอกยาสลบที่มีค่าสลบแรงๆนะทุกคน จะได้จับสัตว์โหดๆใน mod พวกนี้ได้ไม่งั้นจับไม่ได้นะอุ๊ นี่มันอะไรกันนะ ไหนดูสิ นี่มัน Prime Alpha โดโด โอ้ยทีเดียวจอดเลย <laughs> เราอัพ stat มาแรงนะทุกคน ตอนนี้ อัพ stat มาแรงพอควรเลย จึบจึบจึบฝั่งนี้มีอะไรอุ้ย ตัวนั้นอะไรสีสวยมากเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ badass อาเจน โอเค ชึบ ลงตรงนี้ลงตรงนี้แล้วก็กด ผมจะลองยิงดูนะ ผมเคยลองยิงแล้วทำไมมันยิงทะลุอ่ะผมก็ไม่รู้นะทุกคน มันเหมือนมันยิงไม่เข้าอ่ะ นี่เล็งดีแล้วอ่ะ ยิงไม่เข้าเลย เพราะว่าปล่อยไปดีกว่า เคยลองแล้วนะกับตัวนี้ยิงไม่เข้าจริงๆยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า ตรงนี้ก็โอ้โหฝูง raptor ตัวนี้อะไร เป็นอโลอันนี้ก็อโลโอเคป่ะหาโดโด้สีทองเราต่อถ้าไม่เจอก็น่าจะได้จับตัวอื่นแน่ละ part นี้ ตรงนี้มีอะไรบ้าง อาจจะมีมังกรน้ำแข็งก็ได้นะครับแถวนี้ มังกรน้ำแข็งมันเกิดนะตรงนี้น้ำแข็งก็เกิดอยู่โซนน้ำแข็งก็ถูกแล้วโอเคตรงนี้มีอาเจน เราไม่อยากจับอาเจนเราอยากจับอาเจนแบบ badass อะแบบเป็นตัวพิษ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วตรงเขาลูกนี้น่าจะมีประเด็นหรือเปล่าต้องลอยขึ้นไปดู ไม่น่ามี ตรงนี้มี airdrop สีม่วงอุ๊ย อุ๊ยมังกรหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงมังกรนะทุกคน เมื่อกี้ ได้ยินชัดมากเดี๋ยวหาตัวให้ดู อ๋อนี่ไงนั่นไงมังกรน้ำแข็ง จริงด้วยจริงด้วย นี่ผมลงเก็บของตรงนี้มันจะฆ่าผมไหมเนี่ย โอ้ยเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนโอเคโอเคโอเคไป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  โอ้โหมังกรน้ำแข็งกันทุกคนตรงนั้นอ่ะอ้าวหายไปไหนแล้ว โอเคไปนะตอนนี้เราคิดว่าเรายังจับไม่ได้นะทุกคน ตรงนี้มีเป็น ทีเล็ก2ตัวแล้วก็เอ้ยตรงนั้นตัวอะไรอ่ะไฟติดเลย อ๋อเป็น อะไรอ่ะ ไหนลองกัดดิ badass sabertooth โหเราฆ่าตัวอะไรบ้างเนี่ย ไม่เป็นไรป่ะบินต่อ part นี้อาจจะจับเป็นทีเล็กก็ได้นะครับทุกคน ถ้าไม่เจอ <laughs> โดโดสีทองอะนะ โอเคต้องดูก่อนแต่จริงผมก็อยากจับมังกรแหละ ถ้าถามว่ามังกรจับยากไหมก็ผมเคยลองจะจับมันแล้วก็ยากนะครับ โดยเฉพาะมังกรพี่เลยผม โดนมันเป่าทีเดียวร่วงเลยหมายถึงร่วงแบบสลบนะทุกคน ไม่ไหวจริง โอ้ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร FPS ตกเลยตรงนี้ สัตว์เยอะโอเคปะ มีรอบๆชายหาดน่าจะมี ตรงนี้ตัวอะไรโอ้ยสไปโน เฮ้ยสไปโนตัวนี้ ผมว่าต้องจัดแล้วแหละ นกเราผมว่าผมน่าจะจัดสไปโนตัวนี้ทุกคนชึบเดี๋ยว โอเค ไหนดูซิ ตัวนี้ค่าสลบ300,000โอเค ค่าสลบ300,000ได้เหรอ จัดไปเลยครับ ติด อ้าว ติดตัวข้างหลัง ใช่ไหม ไม่ถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวมันก็วิ่งมา ข้าอยู่นี่วิ่งมาสีน้อง มันมี2ตัวเหรอเอ้ย อันนี้สไปโนธรรมดา อีกตัวเป็นสไปโนพิษ ยิงไปยิงไปยิงไป เอ้าทำไมมันไม่วิ่งมาหาเราอ่ะ เอ้ย อันนี้ยิงฟรีอีสปอร์ตหรือเปล่า ยิงฟรีอีสปอร์ต โอเค โดนอยู่ ยิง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  โอเค เล็งตรงนี่มันแหละ ตรงหลังมัน ยิงไป ค่าสลบขึ้น50,000แล้ว เหมือนมันจะติดบั๊กหรือเปล่า ชึบ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ค่าสลบขึ้น90,000แล้ว หนีไหมนี่ หนีไหม ไม่หนี เอ้ย ดูเหมือนว่ามันจะติดบั๊กนะทุกคน ผมว่าผมใส่ลูกดอกเทพผมเลยดีกว่า ป่ะ ผมจะพานกผมลงไปนะทุกคน เดี๋ยวให้นกเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเค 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 ใช่ ดูเหมือนว่ามันจะบินไม่ได้นะทุกคน เฮ้ย ดูเหมือนว่ามันจะเดินมาไม่ได้ โอเค โอเค ให้นกผมจัดการแล้วกันแถวนี้ โอเค ดูเหมือนว่ามันจะเคลื่อนไหวไม่ได้ มันน่าจะบั๊ก ก็เสร็จเราสิครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรอันตรายเนาะ เราจัดลูกดอกเทพเราไปเลย ค่าสลบขึ้นสูงมาก โอเค สองนัดล่วงไหมล่วง โอเค จัดอีกตัวเลยไหม จัดอีกตัวเลยดีกว่า โอเคล่วง2ตัวล่วง2ตัว นกเรา นกเรา โอ้โห ผมไม่รู้จะอะไรแล้ว ตอนนี้เรามีเนื้อพาไหม มี ผมว่าเราไปยัดเนื้อเลยดีกว่า เดี๋ยวมันตื่นนะพวกนี้มันตื่นเร็วมากเลย เอาไปเลยกินไหม กินไหม กิน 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 โอเค มันกินอยู่ เฮ้ย ไอ้สองตัวนี้มันบั๊กเหรอ อ่ะ ตรงนี้ก็เอาไป โอเค ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวผมเอานกผมมาเคลียร์ให้หมดเลยดีกว่า ฝั่งพวกนี้ โอเค เคลียร์ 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 มันอะไรนะ อุ้ย มันตื่นแล้ว โอ้โห ค่าสลบมันขึ้น มันลงเร็วมาก เดี๋ยว มันน่าจะยังติดบั๊กอยู่ไหมเนี่ย ผมชะล่าใจเกินไป นั่นไงกูว่าแล้ว มันขยับไม่ได้แล้วทุกคนผมซอยก่อนแล้วกันจังหวะนี้ หนี เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วหนีไม่ได้สิน้องติดบั๊กยิงตูดยิงตูด โอ้โหแสง ยิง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  ยิงหัวยิงหัว นี่น่าจะไปแล้วล่ะตัวนี้นี่ เหลือ3นัดสุดท้ายได้ไหม ขอให้ได้เถอะ ขอให้ได้ เอ้ยอะไรตัวนี้เอ้ย เอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว ผมต้องเฝ้าแล้วแหละทุกคน เนื้อน่องเรามีไหม เดี๋ยวใส่ยาเขียวไปก่อน โอ้โหค่าสลบลงเร็วมาก เดี๋ยวนกเราอยู่ไหน โอเคเอาเนื้อน่องมาปล่อยให้นกเราจัดการไป โอ้ไอตัวนี้มันค่าสลบขึ้นเร็วมาก เอ้ยลงเร็วมากโอเคจัดกินยาเขียวไปก่อนมึงอ่ะ ชึบ โอเค โอเคเทมี่ขึ้นมาแล้วตัวนี้ล่ะ โอเคตัวนี้จับง่ายอยู่แต่ไอตัวนี้มันจับยากไง ปาบปาบปาบ ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่ เรายิงอันนี้ให้มันสลบเพิ่มได้ไหมนี่ ได้อยู่ได้อยู่โอเค เดี๋ยวต้องไปดูที่ตัวนกเราว่ามี นี่ไงมี narcotic อยู่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องเฝ้าอ่ะทุกคนไม่งั้นมันตื่นแน่นอน ดูดิค่าสลบมัน ชึบ โอเคตอนนี้ก็เฝ้าเฝ้าเฝ้า มันกินเนื้อน่องโอเค ให้มันกินเนื้อย่างด้วยเดี๋ยวให้มันกินเนื้อย่างก่อน แยกมาแยกมาชึบโอเคให้มันกิน โอเค เดี๋ยว ยาเขียวจัดให้มันหน่อย เฮ้ยไอตัวนี้มันอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย นี่ ชึบโอเคปล่อยมันไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเราไปล่ายานาโคติกก่อน เอ้ย นกผมดีดแปลกๆนะเนี่ย ชึบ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  โอ้ยค่าสลบลงเร็วมากโอเค ทำไงดีทุกคน จับไม่ได้นี่ เราต้องการ narcotic จากพวกสัตว์นะเรามีโอกาสตีได้อยู่ทุกคน ตรงนี้อะไรตรงนี้อะไร ตรงนี้อะไรเยอะมากเยอะเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหม โอเคฆ่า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 หมดโอเค ป่ากลับมากลับมาอุ้ยตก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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่น โอ้โหฆ่าสลบเดี๋ยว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  ทำไงดีเนี่ย โอ้โหตื่นแล้วชิบหายแล้ว อุ้ย อุ้ย <laughs> โอเคไม่น่าจะจับได้แล้วผมฆ่าเลยดีกว่า มาลงมานี่ลงมานี่ เอ้ยอยู่ดีน้อง โอเคผมว่าไม่น่าจะจับได้แล้วแหละ ทำไมโหดจังวะไอตัวนี้ ผิดที่ผมเองแหละที่เอายาเขียวมาให้พอ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมว่าผมจับเลยดีกว่ากลับไปเอายาเขียวแป๊บโอเคป่ะบินกลับบ้านน่าจะแป๊บเดียว โอเค ถ้าได้สไปโนพิษมาผมว่าน่าจะจับได้จับตัวอะไร หลายๆตัวได้ง่ายอยู่ผมว่าโอเคป่ะกลับไปเอายาเขียว เฮ้ย จระเข้ใส่หมวก พวกนี้เป็นบอสหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมไม่ไปยุ่งดีกว่า ตรงนี้ประมาณนี่ไงโอเคเจอแล้วเจอแล้วสไปโนเรากำลังบวกกับสไปโนพิษนะทุกคน โอ้โน ไดโนเสาร์เรา ได้ฆ่าสไปโนพิษไปแล้ว เอ้ยพวกแกทำไรเนี่ย รู้ไหมกว่าฉันจะหาตัวนี้ได้มันเพื่ออะไรกัน ไม่เป็นไรเอาสไปโนธรรมดามาก่อน อัพเลือดอัพเลือดอัพ stamina มาน้ำหนักโอเคเอาสไปโนธรรมดาไปเล่นก่อนแล้วกันพานี้ โอ้โหดันไปฆ่าทิ้งซะงั้นเลย ชึบชึบชึบฟาร์มเลเวลฟาร์มเลเวลโอเค ตัวนี้มีท่าอะไรไหม ไม่มี โอเคไม่มี เดี๋ยวเราอัพ stat ให้ไดโนเสาร์เราดีกว่ารู้สึกว่า damage ยังน้อยอยู่ โอเคยัด damage ไปแล้วก็นี่โอเค speed อะไร เดี๋ยวนกเราอยู่ไหน นกเราโอเคอยู่ตรงนั้นโอเคปล่อยไปเลย เราจะเอานกเราไว้ตรงนี้ก็ได้เอ้ยเอานกเราตามมาดีกว่า โอเค โอเคสไปโนก็เลเวลตันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ลองไปบวก กับจระเข้ตรงนั้นดูว่าใครจะเหลือใครจะรอดนะครับทุกคน มีบอสตรงนี้ด้วยผมจำได้ มันเป็นจระเข้ใส่หมวกทุกคน ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับว่าพวกใส่หมวกนี่มันเป็นตัวอะไรนะครับผมเจอแล้วแต่ผมตีมันไม่เข้าเลย เท่าที่ผมคิดว่าสำหรับผมนะมันน่าจะเป็นบอสหรือเปล่า ยังไง โจมตีโจมตีโจมตี เออ กัดมันกัดมัน ไหวไหมนี่เลือด10 ล้านไหวไหมโอ้โหฆ่าได้ด้วย อุ้ยอุ้ยสไปโน ผมได้อะไรมาวะทุกคน น่าจะเป็น armor rare หรือเปล่า โอ้โหลูกธนู แล้วก็อะไรเนี่ย alpha raptor โอเคโอเค เฮ้ยอะไรกัดผมเนี่ย ฆ่าฆ่าฆ่า ตรงนี้ตรงนี้ฆ่าหมดฆ่าหมด อุ้ย badass อะไรเนี่ย อากิโลเหรอ สไปโนธรรมดาฆ่าฆ่าฆ่า เดี๋ยวเราเอาสไปโนตัวนี้กลับบ้านไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาหาสไปโนพิษนะครับหรือว่าถ้าเจอตัวพิษตัวอื่นก็จะจับด้วย โอเค อุ้ย เดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ตัวนั้นตัวอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะคุณนะทุกคน ตัวนี้เป็นตัว badass อ้าวค่าสลบ 19,000เองเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะแบบ ให้ทีมผมอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปบวกคนเดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมก็จะ <laughs> วิ่งมาหาสไปโนของผมอุ้ย เอ้ยดอกเดียวล่วงดอกเดียวล่วง อะไรน้อง อุ้ยค่าสลบลงเร็วมากมันกินเนื้อปกติไหมนี่ ชึบแบ่งให้มาหน่อย โอ้โหค่าสลบ เองอย่าลงเร็วอะไรขนาดนั้น ต้องเฝ้าแล้วล่ะตัวนี้ต้องเฝ้าแล้ว ค่าสลบขึ้นค่าสลบขึ้นไหมกินกินกิน ต้องเฝ้าจริงๆอะครับทุกคนตัวนี้ ไม่งั้นไม่ได้แน่นอน narcotic 200อยู่ไหมต้องดูกัน ต้องเฝ้าจริง โอเคตัวนี้เป็นสไปโนไฟหรือเปล่าใช่แหละครับผมเห็นมันพ่นไฟอยู่ก็สีสวยมากโอ้โหสวยจัดเลย อุ้ยอุ้ยค่าสลบ มันไหลลงเลย ยัด narcotic ก่อน ผมได้แล้วเฮ้ย เดี๋ยวใส่ R เลยแล้วกัน อุ้ยใส่ R ธรรมดาได้ด้วยโอเคแจ๋ว โอเคตัวนี้มัน ติดสถานะอะไรอยู่เนี่ย มีท่าไหม ไม่มีเดี๋ยวลองกด C ดูดิ ไม่มี Z ไม่มีโอเค V ไม่ใช่ ชึบไม่ใช่ โอเค แล้วผมติดสถานะอะไรอยู่เนี่ย ยัดเลือดยัดเลือด stamina แล้วก็ damage โอเคยัด damage ไป โอเคตอนนี้ก็พาลูกสมุนกลับบ้านก่อนแล้วกันก็ให้ตามมาแล้วกันเนาะโอเคกดfollow me มา follow me follow me ทุกคนเจอตัวอะไรข้างบนไหมครับ เดี๋ยว มันคือตัวอะไรนะตัวนั้น มันคือตัวอะไร เออช่างมันเถอะเดี๋ยวถอยก่อนเราถอยไม่ได้แล้วตอนนี้เอ้ย ถอยดิ เออยิ่งมืดอยู่โอเคป่ะ ตัวนี้ตัวอะไรฆ่าฆ่าฆ่า อัพเลือดอัพเลือดอัพเลือด โอเคแล้วก็น้ำหนัก สัก 10,000 speed ก็โอเคแล้วแหละมาเดิมๆป่ะกลับบ้าน บ้านเราอยู่ทางไหนเนี่ยโอเคเดิน ทะลุป่ามาเลยแล้วกัน โอเคทุกคนตามทันอยู่ ชึบชึบชึบโอ้โหเวลากัดมีไฟด้วยทุกคน โจะโจะฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดนี่อะไรในน้ำฆ่าให้หมด เราเดินทางน้ำเลยดีกว่า ชึบชึบชึบโอเคสไปโนตัวนี้อะไรอะไร กรงเล็บกรงเล็บว่าไงเออ โชโชโช โอเคด้านบนมีเป็นพวกคอยาว โอเคบ้านเราอยู่ตรงนี้เนาะโอเคทะลุมาเลย เพื่อนเราตามทันไหม โอเคตามทันเนาะ โหดจัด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 ฆ่าหมดฆ่าหมดเผาเผา โอเคตอนนี้ก็ พลังก็ขึ้นมาเยอะเลยอัพเลือดอัพเลือด โอ้โหเลือดแบบเด้งรัวๆเลยตัวนี้ ขึ้นไวมาก แป๊บๆจะ1 ล้านแล้วโอเค อัพเป็น damage แล้วกัน speed ไม่น่าเป็นห่วงอัพสัก200พอ โอเคประมาณนี้ นอกนั้นก็ยัดเป็น damage ไปเลย ชึบชึบชึบ damage ต้องขึ้นสูงๆ โอเค ยัด damage ยัด damage เลือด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  อัพเลือดมาอัพเลือด โอเค เลือดเราก็เยอะเลย ถึง2 ล้านไหมถึง2 ล้านไหม โอเคเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันผมปวดนิ้วละ อ๋อก็เท่ใช้ได้เลยนี่ว่า ฆ่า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 ให้หมดฆ่าให้หมดแต่ไม่โดนตัวอะไรเลย นี่ฆ่า โอเคนี่เดินทะลุป่าอเมซอนมาเลย ใครแจ๋วใครแจ๋วเออฆ่าหมดฆ่าหมด โอเค เอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมพิษตัวนี้มันเก่ง ไอตัวเมื่อกี้มันเก่งนะทุกคนเก่งมากเลยผมเคยโดนเป่าทีเดียวทีเดียวเทียเดียวอะไรโอเค ทีเดียวแบบสลบเลยนะครับทุกคนก็อันตรายมากตัวเมื่อกี้ ดูเหมือนว่า damage ยังไม่เพียงพอสินะ เฮ้ยหอกพิษจัดมาเลยดีกว่า ใส่ตรงนี้แล้วก็เอาคืนไปโอเค อัพ damage อัพ damage เน้น damage นะครับตอนนี้โอ้โหสไปโนเราจะถึงเลเวลไหน ถึงพันไหมเลเวล ชิบหรือว่าจะพอแค่นี้ เหลือ23เลเวล ป้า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 ปึ้งโอเคตันแค่เลเวล612นะครับทุกคนก็ โอเคก็ถือว่าโหดแล้วแหละไป ก็เดินทะลุป่ามาเลยชึบชึบ ฆ่าฆ่า อ้าวฆ่าโดนไหมเนี่ย นี่ โอเคป่ะพาสไปโนเรากลับบ้านเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่โอ้ยเดินเลยมาแล้วเดินเลยมาแล้ว ต้องขึ้นเขาตรงนี้ อะไรน้อง อะไร มากัดพี่ทำไม รู้ไหมว่าพี่เป็นใครพี่สไปโนนะน้อง โอเคเดินข้ามมาเลยดีกว่าตอนนี้ไม่มีตัวอะไรทำร้ายเราได้แล้ว โอเค ขึ้นบนเขาตรงนี้ อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอะทุกคน อ๋อจระเข้ โอ้ speed เร็วเกินโอเคมาตัวไหนตัวไหนอยากตายเข้ามา โอเคกลับบ้านเลยดีกว่า ชึบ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  โอเคถึงบ้านเราแล้วข้างหน้าทุกคน ก็ตรงนี้มีกรงเล็บหนึ่งตัวฆ่าเลยดีกว่า โอเค ลอยมาเลยโอเค ตอนนี้ก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับทุกคนส่วนสไปโนกับนกเราก็ปล่อยไว้นั้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะไปเดินไปเอาพวกของเรากลับมานะทุกคนนี่ กูว่าจะจับไอสัตว์ โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย